สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาดูวิธีการแกะ finisher เครื่องสี Advance นะครับ ห้าห้าห้าศูนย์ ห้าห้าหกศูนย์ หรือซีรีส์ที่เป็น Advance นะครับ สีขาวนะครับ โอเค วันนี้ให้พี่มี่นะครับ มาช่วยแนะนำวิธีการถอดนะครับ อ่าพี่มี่
เวลาวิธีการถอดก็น็อตตรงนี้ตัวหนึ่ง
อ่า โอเคถอดเลยครับ
แล้วก็คลายน็อตออก
หนึ่งอ่า จุดที่หนึ่งนะครับ
คลายออกเสร็จปุ๊บ ดึง ฝาออก
ครับผม
มันจะมีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่ง
ครับ อ่า ไหลออกนะครับ
แล้วก็ดึงฝาข้อออกนะครับ
ฝาข้อออกนะครับ
แล้วก็มันจะมีน็อตสีดำตัวนี้ตัวหนึ่งครับ
อ่า ถอดออกนะครับ
ครับ
อันนี้ถอดออกเรียบร้อยนะครับ เราทำการถอดออกแล้ว
ครับ
แต่มีน็อตอยู่นี้ตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็นับต่อไปนะครับ
ดึงสาย finisher ออกนะครับ
ครับ โอเค
แล้วก็เปิดฝาตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ง้างมาตรงนี้
โอเค
แล้วก็โยกออกได้เลยนะครับ
โอเค ง่ายๆนะครับ นะครับ ขั้นตอนการถอด finisher เครื่อง Advance นะครับ สีขาวนะครับ โอเคคิดง่ายๆนะครับ ถ้าใครยังไม่เคย จับหรือเคยลองหรือการ test นะครับ ก็จะดูว่าเฮ้ยน็อตปิดตรงไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่มี่แนะนำให้นะครับ วิธีการถอด finisher นะครับ เครื่อง Advance นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ